เฮ้ย
สวัสดีครับ พบกับผมเด็กชายพิทักษ์พงษ์ วัชรวงศ์เดชนะครับ ผมมาจากโครงงานกลคณิตคิดสนุกนะครับ วันนี้ผมจะมาทายตัวเลขสองหลักนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เตรียมกระดาษทดหรือว่าดินสอปากกาขึ้นมาพร้อมเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ให้คิดตัวเลขสองหลัก เขียนลงไปเลยนะครับ บนกระดาษนะครับบวกด้วยต่อไปบวกด้วยเก้าสิบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จากผลบวกตัดในตัวเลขหนึ่งร้อยออกไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับนำตัวเลขหนึ่งมาบวกจำนวนที่เหลือครับ แล้วก็บวกด้วยเก้าอีกทีนะครับผมคิดว่าคุณน่าจะตอบเหมือนตอนแรกที่คุณเขียนลงไปใช่ไหมครับ พบกับผมใหม่คราวหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ